ก่อนเลือกชมคลิปนี้ผมมีข่าวดีๆมาแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับ ก็ถ้าผู้ติดตามครบนะครับ 22,000 sub นะครับ ก็เร็วๆนี้ก็คือขาดอยู่ประมาณ800 sub ทุกคนช่วยกดด้วย แล้วก็ผมมีบัตร Garena มาแจกต่างๆอีกมากมายภายในคลิปนี้นะครับ โอเค ก็สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดก็ไปดูคลิปกันต่อได้เลย
มุมเกมช็อปบริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ID เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้องมุมเกมช็อป
โอเคผมต้องขอกล่าวสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกม Garena Free Fire ด้วยนะครับ ก็คือวันนี้ก็คือผมเพิ่งตื่นเลยนะครับ แล้วก็มาอัดคลิปให้ทุกคนเลยนะก็ สำหรับกิจกรรมเมื่อวานนี้ก็คือเป็นกิจกรรมสำหรับอัปเดต1มกรานะครับ มีอะไรบ้างก็เป็นปีใหม่นะครับ2021นะครับประมาณนั้นเลยนะคนดูโอเค แล้วก็เป็นส่วนหน้าคลิปในวันนี้เนี่ยก็คือนะครับผมก็จะมารีวิวกิจกรรมนะครับ กิจกรรมคือผมจะมาสอนหาโทเค็นนะครับโทเค็นอันนี้เป็นโทเค็นของซากุระนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมประมาณนั้นเลย ก็จะเป็นเหมือนตาปั๊มซากุระนะครับนะไปแลกของต่างๆนะครับ ก็จะมีเซตต่างๆมากมายภายในเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเป็นรูปแบบยังไงนะครับ อันนี้ล็อกอินข้ามปีสามารถรับได้แล้วเนี่ย นี่อะไร เรียบร้อยครับ นี่ได้มาแล้วกระป๋อง เอ้ย กระเป๋านะครับ นักซุ่มยิงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Winter Colonel นะครับ น่าจะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับกล่องต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูการหาโทเค็นนะครับ ไม่ยาก อันนี้ก็จะเป็นกล่องประมาณนี้เลย ก็คือเป็นกล่องประมาณเนี้ย เห็นไหมทุกคน มันจะเป็นเซตประมาณนี้ แต่ผมเข้าไปดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนะสำหรับเซต กิจกรรมวันนี้นะครับคุณรู้จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ มันบอกว่า the event is called อะไรเนี่ย process temporary เนี่ย temporary อะไรประมาณนี้เลย party นะครับนะ เต็ม temporary นะครับนะ คือน่าจะกิจกรรมน่าจะ เข้ายังไม่ได้นะครับ แต่ผมจะมาสอนหาวิธีนะครับ รับตาปั๊มซากุระนะครับ เพียงแค่ง่ายๆนะคนดูก็ง่ายๆเลยไม่ต้องยากอะไรทั้งสิ้น เพียงแค่เข้าไปในโหมดอะไรก็ได้นะครับนะ หรือว่าโหมดทั่วผมว่าน่าจะทำได้แค่โหมดธรรมดาหรือเปล่าหรือแรงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะไปเจอกันในเกมนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเราไปเลยนะครับ ปึ้ง กดไปแล้วนะครับณ บัดนี้ก็คือน่าจะรอนะครับ แล้วก็รออย่างเดียวแล้วก็เดี๋ยวลาพาไปโดดร่มอะไรต่างๆ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เหมือนว่าล็อกอินนะครับ1มกรานะครับ รับเกมเข้าเลยนะครับ แล้วก็เป็นรับสำหรับ Diamond Royale นะครับ โอเคนะครับ คนดูก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ผมโดนจีบแล้วว่ะ คนดูงงนะ ไม่อย่า นะครับคนดูก็มันจะเป็นแบบตาปั๊มอะนะครับนะก็เป็นตาปั๊มเลยนะครับนะก็เป็นประมาณนั้นเลยนะครับผม โอเค อันนี้จะเอาผมอย่างเดียวเลยว่าแม่งเกินไปหรือเปล่า งงนั้นอะ บางทีนั้นอะ ก็เป็นสลับโทเค็นนะครับมันก็คือจะแลกของสายฟรีห้ามพลาดเลยนะสายฟรีห้ามพลาดนะเป็นแบบอัปเดต1 มกรานะครับปี2021นับเป็นประมาณนั้นเลยนะครับหรือว่า2564ของเราของไทยก็2564เป็นประมาณนั้นเลยนะครับคนดูเนาะ โอเค ตึ๊ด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 เราจะโดดไหนดีนะ โดดตรงไหนโดดตรงไหน ผมจะโดดคนไม่มีแล้วกันอูเรืออะไรอย่างเงี้ย ไปแล้วนะบัดนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็คือเราโดดมาเลยนะครับไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะมีอะไรสักอย่างนะครับแต่มันมีโทเค็นนะครับนี่เราเปิดมาเจอเลยโทเค็นเป็นสลับโทเค็นประมาณนี้เลยนะครับ คือหาได้ตาม map นะเป็นสลับโทเค็นอันนี้นะครับโทเค็นซากุระเห็นไหมคนดูเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับ โอเคนะโทเค็นซากุระเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นสลับโทเค็นอันนี้เลยนะครับโอเคนะจะเป็นตาปั๊มซากุระที่ตามหาได้ใน map นะครับประมาณนั้นเลย ก็คือประมาณนี้นะครับแล้วก็คือประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะหาไปเรื่อยๆนะครับเก็บสะสมแล้วก็นำไปแลกของต่างๆภายในเกม Free Fire นะครับมันก็อยู่ใน map นี่แหละนะครับ หาไม่ยากเลยเมื่อกี้คือผมโหลดมาคือเจอเลยนะครับหาง่ายมากๆแต่โทเค็นตาปั๊มซากุระนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนี่ยโอเค ขอเก็บของก่อนนะครับ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองแมวติลิง ปีใหม่แล้วคนดูเป็นไงเป็นไงเป็นไงบ้างหนาวไหม ก็คือตื่นมาวันนี้หนาวนะก็อยู่ในเกณฑ์ที่หนาวอ่ะ ครับ มานี้เลย หาโทเค็นก่อนสิโทเค็นไปไหน โทเค็นโทเค็นโทเค็นผมตามหาล่าโทเค็นหน่อย โทเค็นมันหานั้นนี้อ่ะ ขับแล้วล่ะขับเจ็ต ไป ใช้ไม่ได้ไปเลยไป มัน เลยคือ ผมเห็นตัว หรือเปล่า ตาฝาดปะ ไม่เจอสงสัยต้องขับรถละมั้ง เดี๋ยวผมตัดไปตอนเจอนะครับ เจอส่วนนั้น ของนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอเลย นี่นะครับคนดูก็จะเป็นสำหรับโทเค็นที่ผมตามหามานะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโทเค็นนะครับ ตาปั๊มซากุระนะครับ เป็นรูปแบบประมาณนี้เลยนะครับ คนดูแล้วก็จะเป็นสำหรับโทเค็นประมาณนี้นะครับ ที่หาได้ตาม map ทั่วไป แล้วก็หาได้ง่ายมากๆนะครับ หรือว่าจะเป็นโหมด rank หรือโหมดธรรมดานะครับ แต่ CPT ผมน่าจะไม่ได้เพราะว่ามันต้องตามหาใน map เท่านั้นนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้เลย โอเคนะครับส่วนด้านก็จะเป็น เหรียญตาปั๊มซากุระเนี่ยก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยนะครับถ้าเป็นประมาณนี้เลยนะครับคนดูโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงแต่งตัวว่าจะเป็นรูปแบบยังไงนะครับ ปึ้ง ประมาณนี้เลยนะครับ อยู่ตรงอื่นๆนี่ไงก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือสามารถแลกเปลี่ยนได้ตรงนี้นะครับผมกดไปที่ อ๋อกิจกรรมแลกเปลี่ยนจบแล้วคือถ้ามันจะมาคือมันจะมาแล้วนะครับ ก็คือผมตอนนี้คือผมจะสอนหาโทเค็นเฉยๆนะแต่มันยังไม่เข้ามานะครับ ก็ทุกคนอย่าลืมไปเก็บกันด้วยนะครับ ประมาณนั้นเลยนะคนดูเนาะก็จะเป็นสำหรับของรางวัลต่างๆนะครับ ภายในเกมนะครับ ประมาณนี้เลยโอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวกิจกรรมสักหน่อยนะครับ ตลาดแห่งความมืดหลังห้องทำงานซานนินะครับ เทศกาลไอวอลนะครับ แฮปปี้เฮฮารับ 2021 นะครับเป็นครบ 120 นาที รับเสริมด้านบัตรสร้างห้องฟรี 1 ใบ วินเทอร์โคโลเนลกล่อง 21 นะครับนาชุดอายุกินะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับ ก็เราก็มีสีกันสูงด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ต้องไม่มีอะไรมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปถัดไปเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ